ก่อนการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิในช่องหู ให้ปรับเทียบตามคำแนะนำจากผู้ผลิตอย่างสม่ำเสมอ ใช้ฝาครอบหัววัดอันใหม่กับเครื่องวัดอุณหภูมิทุกครั้ง ปรับช่องหูของทารกให้ตั้งตรงเพื่อวัดอุณหภูมิได้อย่างเที่ยงตรง สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 1 ขวบ ให้ดึงหูไปทางด้านหลังตรงๆ สำหรับเด็กที่อายุมากกว่า 1 ขวบและผู้ใหญ่ ให้ดึงหูขึ้นไปทางด้านหลัง ให้คุณวัดอุณหภูมิข้างเดียวกัน 3 ครั้งเสมอ และให้นับอุณหภูมิที่สูงที่สุดเป็นอุณหภูมิของทารก โดยช่วงอุณหภูมิอ้างอิงปกติให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ผลิต เนื่องจากอาจมีความแตกต่างกันตามยี่ห้อและรุ่น ทำความสะอาดหัววัดตามคำแนะนำจากผู้ผลิตทุกครั้งหลังใช้งาน หลังใช้งานให้ทิ้งฝาครอบหัววัดลงถังขยะ